อ๋อถึงเวลาปล่อยตัวพระเอกแล้วนะครันแทนนแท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 นทนกอด

nhưng unex ก็ชมบรรยากาศไตซึมซับบรรยากาศไป ที่ทะลึกเป็นถ้วยจำลองสวยนั่นก็ดูเป็นความสุขแล้วกันก็เป็นน้ำตาเน่ยมีเื่อ่นก็เป็นน้ำตาแห่งความสุขรับก็วาจะไม่นั่นี่ อ่าดูเป็นพร้อมๆกันใครน้ำตาซึมกดหนึ่งครับใครน้ำตาซึมกดหนึ่งไครร้องโฮกดสองใครแค่เสียงสื่อเชื้อื่นกดกดสามกดไปเรื่อยๆ ไอ้การสัมภาษณ์เนี่ยเราไม่ได้ยินเสียงเนาะเพราะว่ามันคงจะไปอยู่ในสื่อของได้ยินเสียงไหมเสียงอ๋อไม่มีมีมีเสียงเสียงในทีวีเนี่ยจะดังเบานะไอจะดังช้ากว่าผมไม่รู้จะได้ยินชัดไหม I can believe it ไม่ได้ผมว่าถ้าปล่อยเสียงช่องผมบินแน่นอนเอาเข้านี้ก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมว่าจะไม่ผมว่าผมผมดูคลิปอำลาของครอปไปอะตอนนั้นผมน้ําตาเริมไปลารอบมผมคิดว่าวันนี้จะมานั่งชิวๆคุยกันผมคิดว่าผมผมจะไม่นะ <laughs> สุดท้ายมันมันมาเองอะข้อบกต